โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในTXT 7200วันนี้ก็จะมารีวิวหาดทรายลีกันนั่นเองนะครับ โอเค หาดทรายลี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ ขอโทษนะครับสำหรับเสียงรบกวนจากฝนนะครับ คือตอนนี้ฝนตกอยู่นะ โอเค หาดทรายลีเป็นสถานท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่น่าสนใจในจังหวัดชุมพรนะครับ แล้วก็หาดทรายลีซึ่งเป็นที่ที่มีหาดทรายขาวสะอาดตามากเลยนะแล้วก็ บริเวณหาดทรายมีทั้งที่พัก ร้านอาหารบริเวณริมหาดนะครับ แล้วก็มี ฝั่งของกรมหลวงด้วยนะครับ สามารถไปกราบไหว้นะครับ แล้วก็ ขอพรได้นะครับ แล้วก็หาดทรายลีนี้สามารถ ไปค้างแรมด้วยนะ ก็จะมีที่พักอยู่นะครับ ก็สามารถไปค้างแรมได้ เล่นเล่นน้ำทะเลก็ได้นะครับ ก็ไปพักอะเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ ไปดูเรือนั่นเอง เรือในตรงที่หาดทรายลีอ่ะมันจะมีตรงหนึ่งนะครับที่ ใกล้ๆกับกรมหลวงนั่นแหละ ก็สามารถขึ้นเรือไปเข้าชมได้นะ แต่ถ้าเขาไม่ให้เข้าชมก็อย่ามาว่าผมเลยนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะไม่มีใครว่าหรอก สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ